หากเรานับกันตั้งแต่ริคาโด คาวาโย เปาโล เฟเรรา โชเซ่ โบซิงวา และลาอูล เมเรเลสนะครับ รายชื่อนักเตะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีว่าสโมสรเชลซีนั้นมีความสัมพันธ์อันดี แล้วก็ค่อนข้างจะชื่นชอบในการซื้อนักเตะทีมชาติโปรตุเกสเป็นอย่างมาก โดยในพรีเมียร์ลีกนะครับมีเพียงแค่วูฟแฮมตันเท่านั้นที่มีนักเตะโปรตุเกสมากกว่าพวกเขา และในตลาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเชลซีก็ได้เสริมนักเตะสัญชาติโปรตุเกสเข้ามาเพิ่มอีก 3 คนนั่นก็คือแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 20 ปีอย่างเรนาโต เวกาจาก FC บาเซลนะครับด้วยค่าตัว 14 ล้านยูโร เจาเฟลิกจากแอตมาดริดนะครับด้วยค่าตัว 52 ล้านยูโร และรายสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเปโดเนโตซึ่งก็เป็นการซื้อที่แพงที่สุดของพวกเขาในซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วย และก็เป็นเปโดเนโตคนนี้นี่แหละครับที่ตอนนี้กำลังเริ่มโชว์ฟอร์มเข้าตามากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ยิงประตูสำคัญให้เชลซีตีเสมออาร์เซนอล1-1 อย่างสุดสวยเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับใกล้แล้วอีกนิดเดียวเรากำลังจะเข้าสู่แสน Subscribe แล้วนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับโดยแรกเริ่มเนี่ยเปโดเนโตได้เริ่มเส้นทางอาชีพนักเตะของเขานะครับโดยที่เขาเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรบราก้านะครับแล้วก็ได้พัฒนาฝีเท้าที่นั่นก่อนที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมลาซิโอในอิตาลีนะครับพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างบรูโน่จอร์ดาวด้วยสัญญายืมตัวยาว 2 ปีพร้อมกับพ่วงเงื่อนไขออปชั่นซื้อขาดทั้ง 2 คนนะครับโดยแพ็กเกจรวมกันค่าตัว 26 ล้านยูโรในเดือนสิงหาคมปี 2017 ซึ่งเส้นทางของทั้งเปโดเนโตและบรูโน่จอร์ดาวก็ไม่ได้สวยหรูเลยนะครับในอิตาลีทั้ง 2 คนเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นมากนักนะครับแล้วก็ไม่สามารถโชว์ฝีเท้าให้น่าประทับใจได้ในอิตาลีนะครับทำให้ต่อมาเนี่ยทั้ง 2 คนต้องย้ายมาอยู่กับวูฟแฮมตันในอีก 2 ปีให้หลังนะครับในปี 2019 โดยที่บรูโน่จอร์ดาวเนี่ยได้ลงเล่นไปเพียงแค่นัดเดียวให้กับวูฟแฮมตันเท่านั้นนะครับก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปหลายสโมสรล่อนเล่พเนจรไปเรื่อยแล้วก็ถูกขายออกไปในที่สุดแต่กับเปโดเนโต้นั้นกลับแตกต่างนะครับเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังสำคัญในแนวรุกของวูฟแฮมตันโดยทำไป 14 ประตูกับอีก 24 แอสซิสต์นะครับในการลงสนามให้กับวูฟแฮมตันทั้งหมด 135 นัดนะครับแถมเขายังได้กลายเป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่อีกด้วยแต่ปัญหาสำคัญของเปโดเนโต้คือเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับกับอาการบาดเจ็บของเขานะครับแต่ถึงแม้เขาจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เมื่อเขากลับมาลงสนามเขาก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในปีกตัวจี๊ดที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกในยามที่เขาฟิตและหลังจากที่รับใช้สโมสรอย่างวูฟแฮมตันยาวนานถึง 5 ปีนะครับเขาก็ได้อำลาถิ่นโมลินิวส์กาวของวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ได้ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับโดยการย้ายมาร่วมทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในลอนดอนนั่นเองโดยช่วงที่อยู่กับวูฟแฮมตันนะครับก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บหัวเข่านะครับต้องพักรักษาการบาดเจ็บยาว 10 เดือนเต็มตั้งแต่ช่วงเมษายนปี 2021 จนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นั้นเปโดเนโตถือเป็นนักเตะที่อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับจากบรรดานักเตะทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกในแง่ของการพาบอลลากเลื้อยไปข้างหน้านะครับได้อย่างน้อย 5 เมตรและนอกจากการพาบอลตะลุยไปข้างหน้าแล้วนะครับเขายังเป็นนักเตะที่ครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อให้กองหน้าจบสกอร์ได้อย่างบ่อยครั้งอีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นก่อนที่เขาจะหายหน้าหายตาพักรักษาการบาดเจ็บไปถึง 297 วันเนโต้ยังเป็นนักเตะที่มีสถิติสูงสุดในลีกในแง่ของการลากเลื้อยพาบอลขึ้นไปบริเวณริมเส้นด้วยระยะทางเฉลี่ยถึง 16 เมตรนะครับและในฤดูกาลที่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บพักยาวหายไปอีก 4 เดือนอีกแล้วนะครับด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าแฮมสตริงถึง 2 ครั้งด้วยกันแต่เปโดรเนโต้ก็ยังรั้งตำแหน่งนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในวูฟแฮมตันนะครับด้วยผลงาน 2 ประตูกับ 9 แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งสิ้น 20 นัดนะครับและเขายังเป็นนักเตะที่หาจังหวะยิงต่อเกมได้เป็นอันดับ 2 ของวูฟแฮมตันอีกด้วยนะครับเปโดรเนโต้นั้นได้ลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับเชลซีในนัดเปิดฤดูกาลที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยลงมาในฐานะตัวสำรองแทนที่ของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูในช่วง 37 นาทีสุดท้ายก่อนที่ทีมจะแพ้ไป 2-0 และในแมตช์ต่อมาที่พบกับเซอร์เวตเจนีวาในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเขาได้ลงในตำแหน่งปีกขวาและได้ลงเล่นไป 57 นาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งเกมวันนั้นนะครับเชลซีของเขาก็สามารถเอาชนะเซอร์เวตเจนีวาไปได้2-0 ส่วนเกมเยือนนัดแรกของเขาในฐานะนักเตะของเชลซีก็ไม่ใช่ทีมอื่นทีมไกลนะครับนั่นก็คือการบุกไปเยือนต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างวูฟแฮมตันนั่นเองโดยเขาได้ลงเล่นมาเป็นตัวสำรองนะครับลงมาแทนที่มิคาโลมูดิกก่อนจะทำได้1แอสซิสต์นะครับให้กับเจาเฟลิกและพาทีมบุกไปชนะต้นสังกัดของเขาด้วยสกอร์เละเทะคาบ้านเลยนะครับ2-6 แต่ในเกมบุกเยือนเซอร์เวตเล็กที่ 2 ในการเพย์ออฟศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นเนโต้ไม่ได้เดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์กับทีมนะครับโดยวันนั้นเชลซีพลาดท่าแพ้กับเจ้าบ้านไป2-1 แต่ก็เพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับซึ่งก็น่าเสียดายถ้าวันนั้นเขาได้เดินทางไปด้วยผลสกอร์อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนโต้ก็ได้กลับมาเล่นเป็นตัวจริงในนัดถัดมาในเกมที่เชลซีของเขาได้พบกับคริสตัลพาเลซนะครับโดยคราวนี้เปโดเนโต้ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับประสานงานร่วมกับโนนี่มาดูเอเก้และโคพาเมอร์ยืนอยู่หลังนิโคลัสแจ็คสันนะครับแต่น่าเสียดายที่ฟอร์มของเขาในวันนั้นไม่ได้โดดเด่นแล้วไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับก่อนที่จะถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ 58 สลับกับเจาเฟลิกนะครับหลังจากที่ทีมของเขาโดนเอเลบิซี่เอเซ่ยิงประตูตีเสมอได้และเนโต้ก็เริ่มมีบทบาทในทีมเชลซีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาเล่นมากขึ้นลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธและต่อด้วยลงมาเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่บุกไปถล่มเวสต์แฮม0-3นะครับในพรีเมียร์ลีกนั้นเอนโซมาเรสกานะครับกุนซือของเชลซีมักจะวางบทบาทเปโดเนโต้เป็นตัวสำรองทางปีกซ้ายนะครับและถูกมักจะเปลี่ยนลงมาแทนจาดอนซานโชอยู่บ่อยครั้งนะครับทั้งในเกมที่ชนะไบรตัน4-2 หรือในเกมที่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล2-1 แต่ในเกมฟุตบอลถ้วยทั้งคาราบาวครับกับทีมบาโลและคอนเฟอเรนซ์ลีกกับทีมเกนนะครับเปโดเนโต้นั้นได้ลงตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเจ้าตัวและเนโต้ก็สามารถทำประตูได้ทั้ง2เกมที่กล่าวมาอีกด้วยเนโต้นั้นได้กลับมาเล่นเป็นตัวจริงในลีกอีกครั้งนะครับในเกมที่เชลซีชนะนิวคาสเซิลไปได้2-1 และเกมนี้เขาก็สามารถทำแอสซิสต์ได้นะครับในจังหวะโต้กลับเร็วให้นิโคลัสแจ็คสันยิงประตูขึ้นนำ1-0ให้กับเชลซีได้สำเร็จนะครับและนัดล่าสุดในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับบิ๊กแมตช์กับอาร์เซนอลคู่รักคู่แค้นนะครับเปโดเนโต้ก็สามารถทำประตูแรกให้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับเมื่อเขา โยกตัดจากทางขวานะครับเข้ามากดด้วยซ้ายข้างถนัดนอกกรอบเขตโทษนะครับเป็นประตูตีเสมออย่างสุดสวยให้เชลซีเสมออาร์เซนอลไป1-1นะครับเซฟแต้มสำคัญได้สำเร็จจะเห็นได้ว่านะครับนัดไหนก็ตามที่เปโดเนโต้ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่ถนัดของเขานั่นคือปีกขวาเนี่ยเขามักจะมีผลลัพธ์ให้เราได้เห็นเสมอทั้งในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือคาราบาวครับหรืออย่างนัดล่าสุดที่เจออาร์เซนอลเปโดเนโต้ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยในช่วงครึ่งแรกก็สามารถปั่นป่วนอาร์เซนอลได้นะครับแต่พอจังหวะสำคัญเนี่ยการ cross ของเขาเนี่ยมันกลับไปเข้ามือดาวิดลายาตลอดเลยนะครับหรือถ้าไม่เข้ามือดาวิดลายาเนี่ยก็ไม่สามารถแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้นะครับแต่เมื่อเขาถูกโยกไปทางปีกขวานะครับหลังจากที่เอนโซมาเรสกาส่งมิไคโลมูดิกลงมาแทนโนนี่มาดูเอเก้นะครับแล้วก็สลับเนโต้ไปทางปีกขวาเพียงแค่ play แรกของเขานะครับเขาก็สามารถยิงประตูตีเสมอให้กับเชลซีได้ทันทีนะครับจากการลากตัดเข้ามาแล้วกดด้วยซ้ายนะครับซึ่งเป็นภาพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามากสมัยที่เขาอยู่วูฟแฮมตันนะครับที่เด็ดของเปโดเนโต้คือการกระชากลากเลื้อยตัดเข้ามาจากทางขวาแล้วก็ยิงประตูซึ่งฤดูกาลที่แล้วเขาก็ทำแบบนี้ให้วูฟแฮมตันเอาชนะแมนซิตี้มาแล้วมีเพียงแค่นัดกับนิวคาสเซิลเท่านั้นนะครับที่การลงเล่นทางปีกซ้ายของเนโต้เนี่ยสามารถทำแอสซิสต์ได้นะครับจากจังหวะสวนกลับและที่สำคัญนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเปโดเนโต้มักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเสมอนะครับกับวูฟแฮมตัน3ฤดูกาลหลังเนี่ยเขาลงเล่นเฉลี่ยได้แค่แต่ละฤดูกาลเนี่ยลงเล่นไปได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือคือการพักรักษาการบาดเจ็บแต่กับเชลซีนะเวลานี้เนี่ยเขายังไม่มีอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าหากเรามองในจุดที่ว่าตอนนี้เขามีอายุเพียงแค่24 ปีเท่านั้นนะครับและในวัยเท่านี้เปโดเนโต้ก็ได้สร้างชื่อขึ้นมากับวูฟแฮมตันนะครับในฐานะปีกตัวจี๊ดและจรวดทางเรียบทำให้เหล่าแฟนๆได้ร้องว้าวแล้วก็ลุ้นเอาใจช่วยเขาจนนั่งไม่ติดเก้าอี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามณปัจจุบันเนี่ยตัวเนโต้เองก็รู้นะครับว่าเขาต้องเตรียมความพร้อมในการลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นกับเชลซีและแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่เรื่องอาการบาดเจ็บก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเนโต้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับนักเตะในวัย 24 ปีเนี่ยเขาพลาดการลงสนามไปแล้วถึง 126 นัดนะครับถือว่าเยอะมากๆแต่ถ้าหากเชลซีใช้เขาอย่างทนุถนอมนะเหมือนที่ทำในฤดูกาลนี้โดยที่เขาไม่มีอาการบาดเจ็บและเล่นไปได้ทั้งฤดูกาลเนี่ยไม่แน่นะครับเปโดเนโต้ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในการซื้อตัวที่คุ้มค่าที่สุดของเชลซีในอนาคตก็เป็นได้นะครับซึ่งฟอร์มปัจจุบันของเนโต้กับเชลซีก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเนโต้เริ่มสร้าง Impact ให้กับทีมได้นะครับอย่างนั้นล่าสุดที่เราเห็นกันหากไม่ได้ลูกยิงของเนโต้แล้วเชลซีก็อาจจะแพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอลอดีตสำคัญไปแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเปโดเนโต้นะเวลานี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มของเนโต้เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแถมเขาก็เริ่มมีบทบาทสำคัญในทีมมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยสำหรับผมนะครับเชียร์ให้เอนโซมาเรสกาเนี่ยส่งเปโดเนโต้ลงทั้งปีกขวาแทนมาดูเอเก้ได้แล้วนะครับดูยังไงก็รู้สึกว่าเนโต้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าชัดเจนแล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งตอนนี้ก็ยังดูไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บเลยนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายดีสำหรับแฟนเชลซีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ